สวัสดีทุกคนครับ ทุกคนที่กำลังวางแผนจะกู้ซื้อบ้านเนี่ยคงจะเคยได้ยินคำนี้ใช่ไหมครับคำว่ารีไฟแนนซ์บ้าน เอ๊ะแล้วมันคืออะไร แล้วก็เห็นบอกว่าต้องทำทุก สาม ปี เอ๊ะแล้วทำไมเราต้องทำล่ะครับ วันนี้ผมไนท์ kasidej ก็จะพาทุกคนไปหาคำตอบกันเลยนะครับ ก่อนอื่นเลยนะครับ เราก็มาดูความหมายของคำว่ารีไฟแนนซ์ก่อนเลยนะครับว่ามันคืออะไรรีไฟแนนซ์นะครับมีความหมายง่าย ๆเลยนะครับก็คือการกู้เงินจากธนาคารใหม่ เพื่อมาโปะหนี้ธนาคารเดิม หรืออาจจะเป็นการกู้เงินจากธนาคารเดิมนะครับแต่เป็นหนี้ก้อนใหม่เพื่อมาโปะหนี้ธนาคารก้อนเดิมนั่นเอง เหตุผลที่ทำแบบนี้นะครับก็เพื่อรีสตาร์ทดอกเบี้ยนั่นเองครับเพื่อให้ทุกคนเห็นภาพชัดเจนมากขึ้น ผมจะพามาดูตัวอย่างจากตารางนี้เลยนะครับ ตารางนี้นะครับก็จะเป็นตารางแสดงข้อมูลอัตราดอกเบี้ยนะครับที่ธนาคารจะคิดจากเราในการที่เราเนี่ยไปกู้ซื้อบ้านกับธนาคารนั่นเองครับทุกคนจะเห็นเลยใช่ไหมครับว่าในช่วง สาม ปีแรกเนี่ยส่วนใหญ่ธนาคารเขาจะให้อัตราดอกเบี้ยเป็นในลักษณะของอัตราดอกเบี้ยที่คงที่นะครับแล้วก็จะมีค่าเฉลี่ยโดยส่วนใหญ่อยู่ที่ประมาณ สองถึงสามเปอร์เซ็นต์ครับซึ่งก็แล้วแต่แต่ละธนาคารนั่นเองครับแต่ว่าพอหลังจากปีที่ สี่ เป็นต้นไปนะครับธนาคารเนี่ยเขาจะคิดอัตราดอกเบี้ยเราเป็นแบบลอยตัวครับพอเรามาดูแบบนี้เราก็จะเห็นเลยใช่ไหมครับว่าอัตราดอกเบี้ยตั้งแต่ปีที่ สี่ เป็นต้นไปที่มันเป็นแบบลอยตัวเนี่ยแพงกว่าอัตราดอกเบี้ยในช่วง สาม ปีแรกถึงเท่าตัวหรือประมาณร้อยกว่าเปอร์เซ็นต์เลยทีเดียวนะครับซึ่งนี่นะครับก็เป็นเหตุผลที่ทำให้เราเนี่ยต้องทำการรีไฟแนนซ์นั่นเองครับเพราะว่าการรีไฟแนนซ์นะครับก็คือการที่เราเนี่ยไปกู้เงินธนาคารใหม่นะครับเพื่อมาโปะหนี้ธนาคารเดิม ก็เพื่อที่จะให้เราได้รับโปรโมชั่นดอกเบี้ยของธนาคารในช่วง สาม ปีแรกนั่นเองครับซึ่งไออัตราดอกเบี้ย สาม ปีแรกเนี่ยก็จะอยู่ที่ประมาณ สองถึงสามเปอร์เซ็นต์ใช่ไหมครับแล้วถ้าหากเราทำการรีไฟแนนซ์ทุก สาม ปีนะครับก็จะทำให้เราเนี่ยได้อัตราดอกเบี้ยอยู่ที่ สองถึงสามเปอร์เซ็นต์ไปตลอดเลยนะครับจนเราผ่อนบ้านหมดเลย ซึ่งก็จะทำให้เราจ่ายดอกเบี้ยให้กับธนาคารเนี่ยถูกลงอย่างมากเลยครับเอ๊ะแล้วกับอีแค่ดอกเบี้ยถูกลงเนี่ยทำไมเราต้องทำล่ะครับมันจะถูกลงสักแค่ไหนกันเชียว ผมก็จะพาไปดูกันเลยนะครับว่านอกจากที่มันจะทำให้อัตราดอกเบี้ยเราถูกลงแล้วเนี่ยมันยังทำให้เราเนี่ยหมดหนี้เร็วขึ้นอีกด้วยนะครับเพราะว่าอะไรนะครับผมจะพาไปดูตัวอย่างนี้กันเลย ผมจะยกตัวอย่างนะครับถ้าหากเราผ่อนบ้านแบบไม่รีไฟแนนซ์นะครับสมมุตินะครับว่าผมเองเนี่ยกู้เงินจากธนาคารที่ สอง ล้านบาท แล้วก็มีสัญญานะครับที่จะชำระต่อเดือนให้ธนาคารอยู่ที่เดือนละ หมื่นสี่พัน บาทนะครับโดยธนาคารเนี่ยจะคิดอัตราดอกเบี้ยผมนะครับในช่วง สาม ปีแรกเป็นแบบคงที่อยู่ที่ สองจุดเจ็ดห้าเปอร์เซ็นต์ส่วนในปีที่ สี่ เป็นต้นไปนะครับธนาคารจะคิดผมเป็นแบบอัตราลอยตัวอยู่ที่ประมาณ หกถึงเจ็ดเปอร์เซ็นต์นั่นเองครับในที่นี้ผมจะให้เฉลี่ยอยู่ที่ประมาณ หกจุดหนึ่งห้าเปอร์เซ็นต์นะครับซึ่งถ้าหากผมกู้เงินมาจำนวน สอง ล้านบาท แล้วผมผ่อนเดือนละ หมื่นสี่พัน บาทใช่ไหมครับผมต้องผ่อนเป็นจำนวนงวดทั้งหมด ส องร้อยห้าสิบห้า งวด หรือประมาณ ยี่สิบเอ็ด ปีกว่าๆนั่นเองครับจากเงินต้น สอง ล้านบาทใช่ไหมครับผมจะโดนดอกเบี้ยไปทั้งหมดหนึ่งล้านห้าแสนกว่าบาทเลยทีเดียวครับซึ่งถ้าหากธนาคารเนี่ยคิดดอกเบี้ยตามนี้นะครับตามที่ผมได้กล่าวไปข้างต้น มันจะทำให้ยอดรวมหนี้ของผมทั้งหมดที่ผมต้องชำระให้กับธนาคารตลอดระยะเวลา ยี่สิบเอ็ด ปีเนี่ยคือสามล้านห้าแสนกว่าบาทเลยทีเดียวครับอ้าวแล้วถ้าผมผ่อนบ้านแบบรีไฟแนนซ์ล่ะครับถ้าผมผ่อนบ้านแบบรีไฟแนนซ์นะครับโดยที่ผมกู้เงินจากธนาคารที่ สอง ล้านบาทเท่ากันนะครับแล้วก็ชำระต่อเดือนที่ หนึ่งหมื่นสี่พัน บาทเท่ากันเลยครับอัตราดอกเบี้ยในช่วง สาม ปีแรกนะครับจะอยู่ที่ สองจุดเจ็ดห้าเปอร์เซ็นต์ เหมือนกันครับแต่ว่าผมทำการรีไฟแนนซ์ทุกรอบเลยใช่ไหมครับทำให้ผมเนี่ยได้รับอัตราดอกเบี้ยอยู่ที่ประมาณ สองจุดเจ็ดห้าเปอร์เซ็นต์ เหมือนกันครับผมตลอดระยะเวลาที่ผมผ่อนชำระหนี้เลยก็คือดอกเบี้ยผมเนี่ยอยู่ที่ สองจุดเจ็ดห้าเปอร์เซ็นต์ ประมาณนี้แหละโดยเฉลี่ยตลอดระยะเวลาผ่อนชำระทั้งหมดซึ่งถ้าหากผมผ่อนชำระเดือนละ หนึ่งหมื่นสี่พัน บาทเหมือนกันใช่ไหมครับผมจะต้องผ่อนชำระเพียง หนึ่งร้อยเจ็ดสิบสี่ งวดเท่านั้นเองครับหรือประมาณ สิบสี่ ปีครึ่งนั่นเองครับแล้วก็นอกจากนี้นะครับยอดรวมชำระของผมที่ผมต้องจ่ายให้ธนาคารทั้งหมดเนี่ยตลอดระยะเวลา สิบสี่ ปีครึ่งเนี่ยคือสองล้านสี่แสนบาทเท่านั้นเองครับจากเงินต้น สอง ล้านบาทผมโดนดอกเบี้ยไปแค่ สี่แสนสองหมื่น กว่าบาทเท่านั้นเองนะครับเอ๊ะทุกคนคงจะเริ่มเห็นภาพแล้วใช่ไหมครับว่าการรีไฟแนนซ์เนี่ยมันทำให้เราต้องจ่ายหนี้ให้กับธนาคารน้อยลงมากๆเลยครับผมจะเทียบให้เห็นภาพแบบชัดเจนเลยนะครับถ้าผมไม่รีไฟแนนซ์นะครับผมต้องชำระหนี้ให้ธนาคารทั้งหมดคือสามล้านห้าแสนห้าหมื่นกว่าบาทใช่ไหมครับแต่ถ้าผมทำการรีไฟแนนซ์ใช่ไหมครับผมต้องจ่ายหนี้ให้ธนาคารทั้งหมดเพียงสองล้านสี่แสนกว่าบาทเท่านั้นเองครับซึ่งทุกคนจะเห็นเลยใช่ไหมครับว่ายอดหนี้ที่ผมต้องจ่ายเนี่ยมันลดลงถึงหนึ่งล้านหนึ่งแสนกว่าบาทเลยทีเดียวแล้วนอกจากนี้นะครับจำนวนงวดที่ผมต้องผ่อนชำระหนี้กับธนาคารเนี่ยยังลดลงอีกด้วยครับจากเดิมนะครับผมต้องผ่อนธนาคารเป็นระยะเวลาสองร้อยห้าสิบห้างวดใช่ไหมครับผมก็ได้ผ่อนธนาคารเหลือเพียงหนึ่งร้อยเจ็ดสิบสี่งวดเท่านั้นเองครับทั้งที่ผ่อนเดือนละเท่าเดิมหรือผมเนี่ยหมดหนี้เร็วขึ้นไปประมาณ หกจุดเจ็ดห้า ปีหรือประมาณเจ็ดปีเลยทีเดียวครับครับพอมาถึงตรงนี้ทุกคนก็คงจะเห็นแล้วใช่ไหมครับว่าการรีไฟแนนซ์เนี่ยมันมีประโยชน์มากๆเลยนะครับเพราะว่าการที่ประหยัดหนี้ไปได้กว่าล้านบาทเนี่ยมันไม่ใช่น้อยๆเลยนะครับครับผมจึงอยากให้ทุกคนนะครับทำการรีไฟแนนซ์นะครับทุกสามปีนะครับเพราะว่าธนาคารส่วนใหญ่เนี่ยเขาจะคิดอัตราดอกเบี้ยคงที่อยู่ที่สามปีแรกครับหรือว่าทำการรีไฟแนนซ์ทุกครั้งก่อนที่อัตราดอกเบี้ยเนี่ยมันจะปรับเป็นแบบลอยตัวนั่นเองครับเอ๊ะแล้วถ้าเราทำการรีไฟแนนซ์ก่อนครบกำหนดสามปีแรกล่ะเพราะว่าธนาคารส่วนใหญ่เนี่ยสามปีแรกเขาจะคิดอัตราดอกเบี้ยแบบคงที่ใช่ไหมครับดังนั้นเขาจึงมีข้อกำหนดนะครับว่าถ้าหากเราทำการรีไฟแนนซ์ก่อนครบกำหนดสามปีเนี่ยเราอาจจะโดนค่าปรับ ศูนย์ถึงสามเปอร์เซ็นต์ จากยอดเงินกู้เลยทีเดียวนะครับแล้วถ้าเราจะทำการรีไฟแนนซ์บ้านเนี่ยมันจะมีค่าใช้จ่ายเพิ่มเติมอะไรบ้างหรือเปล่านะครับตอบได้เลยนะครับว่ามีครับเพราะว่าการรีไฟแนนซ์นะครับก็เหมือนกับการที่เราเนี่ยไปยื่นขอ สินเชื่อก้อนใหม่ใช่ไหมครับเพื่อมาโปะหนี้สินเชื่อก้อนเดิมดังนั้นเขาก็จะทำทุกอย่างเหมือนกับการที่เราไปขอสินเชื่อก้อนใหม่เลยครับหนึ่งเลยนะครับก็จะมีค่าประเมินทรัพย์สินครับเขาก็จะส่งเจ้าหน้าที่จากทางธนาคารเนี่ยไปประเมินราคาทรัพย์สินของเรานะครับเพื่อกำหนดวงเงินกู้ให้เรานั่นเองครับสองนะครับก็จะมีค่าธรรมเนียมในการปล่อยกู้ใหม่นะครับซึ่งจะอยู่ที่ ศูนย์ถึงสามเปอร์เซ็นต์ นะครับแต่ถ้าหากเราเนี่ยไปขอสินเชื่อจากธนาคารเดิมค่าใช้จ่ายตัวนี้อาจจะไม่โดนนะครับค่าใช้จ่ายตัวที่สามนะครับก็คือค่าจดจำนองนั่นเองครับเพราะว่าการที่เราไปขอวงเงินกู้จากธนาคารใหม่มาโปะธนาคารเดิมนะครับก็เหมือนกับการที่เราเปลี่ยนเจ้าหนี้นะครับก็ทำให้เราเนี่ยต้องทำการจดจำนองใหม่ด้วยนั่นเองครับซึ่งการจดจำนองที่สำนักงานที่ดินนี้นะครับปกติก็จะมีค่าใช้จ่ายอยู่ที่ หนึ่งเปอร์เซ็นต์ ต่อราคาประเมินของทรัพย์สินเรานั่นเองครับแต่นะครับในปี สองห้าหกสี่ นี้มีข่าวดีนะครับเพราะว่าในช่วงวิกฤตการณ์โควิดเนี่ยก็มีการลดอัตราค่าจดจำนองลงเหลือเพียง ศูนย์จุดศูนย์หนึ่งเปอร์เซ็นต์ เท่านั้นครับค่าใช้จ่ายตัวที่สี่นะครับคือค่าอากรแสตมป์ในการติดเอกสารนั่นเองครับแล้วก็ค่าใช้จ่ายตัวที่ห้านะครับคือค่าทำประกันหรือค่าใช้จ่ายอื่นๆนั่นเองครับซึ่งค่าใช้จ่ายตัวนี้นะครับจะแล้วแต่แต่ละธนาคารประกาศกำหนดหรือว่าทำข้อตกลงร่วมกับเรายังไงนั่นเองครับและค่าใช้จ่ายตัวสุดท้ายนะครับก็คือค่าเรียกปรับนะครับซึ่งค่าเรียกปรับนี้ก็เป็นค่าใช้จ่ายในเรื่องของการที่เราเนี่ยทำการรีไฟแนนซ์ก่อนครบกำหนดระยะเวลาดังที่ผมได้กล่าวไปข้างต้นนั่นเองครับซึ่งก็จะโดนอยู่ที่ประมาณ ศูนย์ถึงสามเปอร์เซ็นต์ แล้วแต่แต่ละนโยบายของแต่ละธนาคารนั่นเองครับสุดท้ายนี้นะครับผมก็อยากให้ทุกคนนะครับที่ทำการกู้ซื้อบ้านนะครับแล้วก็กำลังผ่อนชำระบ้านอยู่นะครับให้ความสำคัญกับการรีไฟแนนซ์ด้วยนะครับเพราะว่าการรีไฟแนนซ์เนี่ยนอกจากจะช่วยทำให้เงินที่เราต้องจ่ายหนี้ให้กับธนาคารน้อยลงเนี่ยแล้วยังทำให้เราหมดหนี้เร็วขึ้นอีกด้วยครับสุดท้ายนี้ผมก็หวังเป็นอย่างยิ่งนะครับว่าข้อมูลเกี่ยวกับการรีไฟแนนซ์ที่ผมนำมาแชร์ให้กับทุกคนในวันนี้เนี่ยจะเป็นประโยชน์กับทุกคนครับอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดกระดิ่งเป็นกำลังใจให้กับผมด้วยนะครับขอบคุณครับ